สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ UNS Missouri นะครับวันนี้อยู่กับผมในเกม azur lane นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่ 28 ธันวาคม ในปี 2023 ท้ายปี จะใกล้ 2024 แล้วนะ โอเค
未確認の任務報酬があるようです。
ก็ ผมกดอันนี้ไปเห็นว่าขึ้นมานะ เพชรปี เพชรปี เจอไม่บ่อยแล้วต้องกดนะเจอไม่บ่อย วันนี้ก็จะมาเล่นอีเวนต์อีกเช่นเคยนะ คลิปที่แล้วนะ โอเค OPS ถึงเคลียร์แล้วก็ไม่เล่นเนาะ ไม่อยากเล่นนะ OPS โอเค ซึ่งผมยังอยู่แค่ D1 เกาะหนึ่งนะฮะ มาเริ่มกันเลย อ้าวกดผิดกล้องเลยอีก โอ้โหแย่เลยทีนี้ นะ จานดาวเทียม <laughs> จานดาวเทียม จานดาวเทียม พอเห็นไหมจานดาวเทียมอ่ะ มันเป็นเรืออวกาศอ่ะ งั้น นี่ไงเรือเราหลุดโลกมาแล้ว เรือ azur lane หลุดโลกแล้ว กวมเงกวม กวมดำ กันดั้มกันดั้ม เอาง่ายๆเหมือนจานดาวเทียมแค่นั้นแหละ เรืออวกาศไม่ใช่จานดาวเทียมมาใช่เลย หลุดนอกโลก จะเห็นเรือลำไหนหรือออกนอกโลกบ้างเนี่ย นอกจากกวม หวังว่าเรือต่อไป จะหลุด นอกโลกอีกสักลำได้ไหม <laughs> ติดใจเรือนอกโลก มันเก่งอ่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปรับแล้วปี2สักที ยังไม่ได้เตะนางเลยต้องเรียกนางไม่ได้ดิต้องเรียกน้องว่าน้องเป็นโลลิ ต้องเรียกน้อง นางเอาไว้เรียกกับรุ่นใหญ่นะ
大丈夫。
<laughs> แล้วก็เครื่องบินแต่เครื่องบินก็จะเป็นแบบ อวกาศหลุดโลกเหมือนเดิมอะแบบ เหมือนเดิมตรงไหนอะ ก็เหมือนเครื่องบินรบนั่นแหละแต่แค่แบบ เป็นมีเทอร์โบอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วผมก็แยกไม่ออกเลยไหนประจำบานอันไหนพิฆาตผมว่าไอ้เนี่ย เรือพิฆาต จะไปกดซ้ำทำไมนะตกหน้าจอ อันนี้เรือบรรทุกบินแน่อยู่แล้วเรือประจำบานมันมีแค่อย่างเงี้ย แล้วผมจะเน้นไปที่2ขีด เรือประจำเรือพิฆาต3ขีดนั่นน่ะไม่สนเอาไปตีตอนท้ายๆเอา เราต้อง ค่อยๆไหลไปเหรอเราเล่นไม่ได้เร่งไม่ได้ จริงเรายับ <laughs> น้ำมันหมดอะมันไม่มีอะไรฟาร์มแน่นอน ต้องเก็บน้ำมันไว้เพราะว่าจะไปเคลียร์เนื้อเรื่อง เอ้ยเราจะมีพวกช่วงพักเปล่าพักแบบ พออีเวนต์นี้จบมันจะมีช่วงพักเปล่าบางครั้งมันน่าจะมีแหละ อย่างน้อยก็2สัปดาห์ ได้ไหม2สัปดาห์ได้ไหม หรือ1สัปดาห์ก็ได้มันก็ตามปกติเหมือนอีเวนต์ทั่วๆไปอ่ะที่เวลาจบแล้วก็จะมี พักคิ้วนะคืนคิ้วมา ประมาณ1สัปดาห์ แล้วก็มีอีเวนต์เข้า ประมาณนี้แหละ อย่างที่บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าผมเล่นตั้งแต่อีเวนต์ไทเทเบิล ตอนช่วงใกล้ หมดแล้ว <laughs> นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ เล่นมาเรื่อยๆอ่ะ พอเล่นมาเรื่อยๆแล้วก็ติดใจไงแต่ว่าไม่ค่อยเล่นเนื้อเรื่อง ไม่ค่อยชอบเล่นเนื้อเรื่องหรอกเท่าไหร่ใช้เวลา ไม่น้อยหรอกมันใช้แป๊บๆแล้วก็เสร็จแล้ว แต่ไม่รู้ตัวเองนะตัวเองชอบขี้เกียจก็ ไม่ต้องตีก็ได้เพราะว่าเรา ไอเนี้ยไม่อยากไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับมันสักเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่เคลียร์ออนะ ถ้าเป็นเคลียร์ออก็ต้องเคลียร์สมใจ <laughs> ใช้เซตเดิมๆแค่เปลี่ยนเรือใหม่แค่นั้นขึ้นมาแต่ไม่มีฟูรินลุงนะมีแต่ ฟูรินทองกับฟูรินม่วงฟูรินม่วงก็ย่อยไป 3-4 ลำละ ฟูรินทองก็ย่อยไป1ลำ ลกอ่ะมันต้องย่อย จะต้องย่อย ถ้าพื้นที่ผมพอผมก็ ย่อยอยู่ดีนั่นแหละมันตกที่แต่ไม่ใช่ผมก็ย่อยหมดอ่ะ ยกเว้นแค่เป็นเรืออีเวนต์เนี่ยจะย่อยทำไมมันหายากเรืออีเวนต์เนี่ย ก็จะวนกลับมาอีกทีมันไม่ได้ถาวรซะหน่อย ถ้าเผลอไม่ย่อยทีนี่บรรลัยเลย หาไม่ได้ <laughs> ต้องรอกลับมา ซึ่งกว่าจะกลับมานุ่น บางครั้ง เห็นอีเวนต์ rerun ก็ดีใจแล้ว เพราะไม่ได้เล่นไง ได้ทดลอง แต่คนที่เล่นแล้วก็ กลับมาอีกแล้ว แล้วผมก็ดีใจกลับมา คนที่เล่นแค่ไม่กี่เดือนก็ อยากเห็นเนี่ยอยากเล่น ก็เราก็ <laughs> ประมาณนั้น อันนี้ก็จะมาพูด แล้วก็เล่นไปด้วยนะ ก็มาเคลียร์อีเวนต์ แล้วก็นอกเรื่องบ้าง ไม่บ้างเลยอ่ะ บางทีลึกไปเลยอ่ะ นอกเรื่องเกินเลยแหละ <laughs> เล่าเยอะ
勝負。
มีเรื่องให้เล่าเยอะ จริงๆ ซึ่งตอนนี้ก็ อาการ ผมเป็น
六
หวัดอ่ะ ไอ้เนี่ย ผมก็จะแบบมีอาการไอบ้าง มีน้ำมูกแล้วก็ตัวร้อนนะฮะ ก็เป็นอาการอย่างเงี้ย อาการแบบ เจ็บคอด้วย แบบเป็นไรไม่รู้เจ็บคอ ก็ คลิปนี้ก็จะมาพูดอาการป่วยของผมด้วยนิดนึงนะ ส่วนตอนนี้ก็ นอกเรื่องไปเยอะเลยนะ เอาจริงๆ นอกเรื่องเยอะมาก คนที่อยากพูดแล้วก็พูด
あんたが指揮官六光剣聖。
แบบโลกส่วนตัวสูงอย่างเงี้ยเหรอ introvert อย่ามาสนใจเลย introvert อย่างเงี้ยแหละ introvert ก็นิสัยอย่างเงี้ยแหละ ก็ เงียบๆ แต่มีอะไรอยากพูดก็พูดอ่ะ แต่ introvert มันไม่เหมือนกัน introvert มันไม่เหมือนกันสักหน่อย จริงไหม <laughs> จริงไง ทุกคน นิสัยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละ แม้กระทั่งการทำคลิปมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว การตัดต่ออะไรแต่มีอะไรมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แค่ตอนเริ่มต้นยังแตกต่างกันเลย ถึงแม้จะเป็นเกมเดียวกันแต่ เกมเดียวกันรหัสคล้ายกัน แต่สุดท้ายมันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี เพราะบางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้ มันก็ แตกต่างกันอยู่ดีอะนะ จริงไหมล่ะ ส่วนเรือที่ผมใช้เนี่ย ขอเข้าเรื่องเกมบ้างแล้วนะ ส่วนเรือที่ผมใช้ก็จะเป็นเซตเดิมๆนะ <laughs> ก็มีแค่ปัวที่เอามาแทนเซต23แล้วก็เอาฮูดมาแทนยูนิคอร์น ใครทักอะไรนี่ เอาฮูดแทนยูนิคอร์นเพราะว่ามันบังคับให้ใส่ BC ในตี้หลักไง ก็ ใส่ 4V ไม่ได้อะ ให้ บิมาร์กมันก็เป็น DD ไง DB DD ตรงไหน พูดผิดก็ขออภัยด้วย ช่วงนี้เจ็บคออยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็น Roblox ก็ได้ ไม่รู้ว่าจะเป็น Roblox หรือเปล่า ก็ช่วงนี้ก็อยากจะอัดคลิปเยอะๆนะ โอเค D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 2 แล้ว โอเค แล้วก็ได้ ลัฟฟี่2หรือยัง อันนี้มันก็ขึ้นอยู่นะ แป๊บนึงนะขอขึ้นลัฟฟี่ ไม่น่ายังแรกไม่ได้ น่าจะยังแรกพอได้ ลองกดดู 43ยังแรกไม่ได้ จริงๆเราแลกอันนี้ได้นะ TBM TBM ก็น่าใส่นะ น่าจะลองแลกแต้มมา แต่ว่าเอาปืนก่อน ปืน 10,000 นะ เอาของแพงสุดก่อน เอาของแพงสุดก่อน โอ้โห อันนี้คาดเดาว่าน่าจะ ตี3รอบ เนี่ย มันต้องใส่ BC มันบังคับ ซึ่งเราสามารถเอาน้องกันคนนี้ ลืมชื่อ ใช่ ลืมชื่อ แล้วเมื่อกี้ก็ไปอยู่ตี2เรียบร้อย <laughs> ตีมันก็อยู่ตีนี้มันอยู่นานละ ขอ เล่นอีเวนต์ต่อแล้วก็ อัดมายาวอยู่ อ๋อ ลืมบอกไปผมเปลี่ยนแอปอัดแล้วนะ เปลี่ยนแอปอัด <laughs> ไม่รู้ว่าแอปนี้จะ มีคุณภาพจะดีขึ้นหรือเปล่านะ ก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็จะขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ